สวัสดีครับลูกเพจทุกๆคนนะครับวันนี้ขอนำเสนอ มันเป็นลิฟต์ติดกล้องนะครับ ผมก็ กล้องนี่ก็จะ2ตัวริมสุดนะครับก็จะ แยกกันแบบตรงข้ามกันดังนั้นเนี่ย มุมภาพที่ได้นะครับจะเกิน180องศา ก็คือจะมีมุมกล้องเนี่ยเฉียงเข้ามาในฝั่งไทยจำนวนมากนะครับเพื่อแบบว่าหันไปทางหนองน้ำต้องสงสัยบางแห่งนะครับ แล้วก็มุมส่วนใหญ่จะออกแม่น้ำโขง ส่วนอันนี้นะครับ มันเป็นลิฟต์กล้องที่แบบว่า เอาไว้สำหรับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับทีนี้ สังเกตว่าปีนี้มันจะแตกต่างตรงที่ว่าบรรดากล้องทั้งหลายเนี่ย จะอยู่ในท่ากลับหัว หมดเลยนะครับก็เป็นเพราะว่า มันเป็นการออกแบบที่ดีที่สุดนะครับในการให้แผ่น เนี้ยนะครับ กลายเป็นแผ่นกันฝน ไปด้วยนะครับ ซึ่งสามารถกันฝนสาดได้แบบว่า ผมคำนวณไว้แล้วนะครับว่าต้องกันฝนสาดได้ 45 องศานะครับ ของทุกๆด้านนะครับก็จะกันฝนสาดได้ 45 องศาหมดไม่รู้มากไปหรือน้อยไป นะครับ มีระบบยึดแล้วอะไรต่ออันนี้เป็นระบบลอกที่ใช้ดึงขึ้นนะครับคือ โครงน้ำหนักกล้องทั้งหมดเนี่ยรวมกับลิฟต์แล้วเนี่ย ก็ประมาณ3กิโลนะครับแต่ทีนี้พอเราใช้ระบบลอกอย่างนี้นะครับ แรงดึงผมนะครับ จะลดจะหายไปครึ่งหนึ่งเหลือ 1.5 กิโลนะครับ ผมออกแรงดึงฝั่งนี้แค่ 1.5 กิโล โอเคเราก็จะเชิญขึ้นสู่ ยอดเสา หวังว่าจะไม่มีอะไรแตกหักนะครับ แต่ว่าพวกสายลั่นกล้องนี่มันก็ค่อนข้างแต่ระยงระยายเดี๋ยวต้องหาวิธีเก็บให้เรียบร้อยนะครับเพราะไม่งั้นโดนลมพัดมันอาจจะกวัดแกว่งได้นะครับ ส่วนไอ้บนนี้นะครับ ทำไมผมถึงต้องทำให้มันยื่นออกมาอย่างนี้เป็นเรื่องของโมเมนตัมนั่นเองครับคือ ส่วนหน้า หนัก3กิโลแต่ตรงเนี้ยออกแรงดึงลงมาแค่ 1.5 กิโลเป็นครึ่งนึงนะครับดังนั้น ส่วนนี้ก็เลยต้องออกแบบให้มันยืดออกมาหน่อยเพื่อให้เกิดโมเมนตัมที่สมดุลนะครับทำให้เสาเนี้ย รับน้ำหนักแบบว่าไม่มีการเทไปด้านหน้าหรือด้านหลังหรือด้านข้างมากกว่ากันแต่น้ำหนักเนี้ย ลงตรงกลาง นะครับก็ออกแบบคล้ายๆกับสะพานอะไรสักอย่างในกรุงเทพนะครับหวังว่าจะ แข็งแรงดี โอเค โอเคครับ เรียบร้อยดีแต่เสานี่นะครับมันไม่ได้สูงแค่1 เมตรนะครับ เดี๋ยววันจริงเนี่ยมันก็จะสูงเป็น10 เมตรเลยอันนี้เป็นแค่แท่งตัวอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน ไว้เห็นการทำงานที่แท้จริงวันออกพรรษานะครับ สวัสดีครับ